มาเปลี่ยนรูปถ่ายเป็นภาพวาดสีน้ำกันบ้างนะครับ กดปุ่ม Ctrl J บนคีย์บอร์ดนะครับเนา layer ขึ้นมาอันหนึ่ง จากนั้นไปที่เมนู Filter Filter Gallery เปิดฟิลเตอร์นี้ขึ้นมานะครับ ไปที่ Artist ครับ Artistic เลือกเป็น Watercolor ครับ เราสามารถนะครับ brush ปรับค่า brush detail เนี่ยขึ้นลงได้เพื่อให้รายละเอียดตรงฝีแปรงในภาพเนี่ยหนักเบาไม่เท่ากันนะครับประมาณ 6 Shadow ก็คือเงานะครับ ยิ่งปรับเยอะก็จะยิ่งมืดนะครับดีกว่านะครับเป็น0 Texture จะคงไว้ที่ 1 นะครับ เมื่อได้ภาพวาดสีน้ำที่ต้องการแล้วเนี่ยให้กดคลิกโอเค ภาพถ่ายจะปรับเป็นภาพวาดสีน้ำในทันที